ตำรวจสารวันนี่ตำรวจสารวันนี่ มีแต่กักเอาเงินประชาชนนี่ ตำรวจสารวันนี่เด้อ ซอยเบิ่งเด้อตำรวจสารวันนี่เด้อ มีแต่หาเอาเงินประชาชนนี่ อยากได้เป็นสองแสนแสนห้า สารวันนี่ไปนี่ศูนย์หกหกสอง พงศาลี ตำรวจแข่งสารวันเด้อ เบิ่งซอยกันเด้อ ขู่เอาแต่เงินประชาชน ตำรวจสารวันในนี่ขู่เอาแต่เงินประชาชนเบิ่งซอยกันเด้อพี่น้องประเทศลาวเบิ่งซอยกันเด้อ ถูกต้องบ่ เออ วู้ วู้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  เออ ตำรวจสารวันป้ายศูนย์หกหกสอง
โอ้โห ทุกคนนี่ก็คือ การไล่ล่า ตำรวจอยู่ที่สปปลาวทุกคน คือประชาชนไล่ล่าตำรวจ เนาะไม่ใช่ตำรวจไล่ล่าประชาชนนี่คือประชาชนไล่ล่าตำรวจ มันเกิดอะไรขึ้นครับทุกคน สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไทยลาวทุกคนวันนี้เป็นวันที่ เจ็ด ธันวาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดทุกคน เหตุการณ์ที่พี่น้องเห็นไปนั้นก็คือ มีประชาชนคนหนึ่งเนาะ เขาได้ เสียเงินให้ตำรวจ เสียเงินให้ตำรวจลาวเนาะ แล้วก็ คือเขาไม่พอใจ ที่ตำรวจเรียกเงินจากเขาเนาะแสนสองแสนกี่ เขาก็เลยขับรถไล่ล่าตำรวจถ่ายคลิปประจานทุกคน ถ่ายคลิปประจาน ว่าต้นไม่รู้นะว่าเขาเสียเงินเพราะเหตุผลอะไรเนาะ รถไม่มีเอกสารหรือว่าไม่มีใบขับขี่ อันนี้เราก็ ไม่รู้เรื่องกับเขาเท่าไหร่ทุกคนเนาะ คือที่แน่ๆคือ หนุ่มคนนี้เขาไม่พอใจเนาะที่ตำรวจมารีดไถเขาแบบนี้ ตำรวจมาขอกินน้ำกินในเขาแบบนี้ ตั้งด่าน แล้วก็ เรียกรถเรียกรถเข้ามา ไม่มีใบขับขี่ก็เท่านู้นเท่านี้เนาะ เขาไม่พอใจ เขาเลยถ่ายคลิปประจานตอนนี้โซเชียลของสปปลาวเนี่ยโอ้โหทุกคนแชร์กันสนั่นว่อนเลย เนาะ แต่ว่าถามว่ามีไหมคนที่ อ่ากล้าถ่ายคลิปประจานแบบนี้มันก็มีน้อยทุกคนมีน้อยครับ บางคน ก็เสียก็เสียไปเนาะเสียก็เสียไป เพราะว่า ถ่ายคลิปประจานแบบนี้สุดท้ายก็คือคือจบไม่สวยทุกคนคือจบไม่สวย ถามว่าเขาทำผิดไหม แบบว่าไม่มีเอกสารรถหรือว่าไม่มี ใบขับขี่เขาก็ผิดแหละทุกคน แต่ถามว่าตำรวจไปเอาเงินกับเขาแบบนั้นเรียกเก็บเงินกับเขาแบบนั้นถูกไหม สำหรับบอต้นมันก็ไม่ถูกครับ เนาะ ถ้าคุณจะทำตามกฎหมายจริงๆนะบอต้นว่านะอันนี้คือความคิดของบอต้นนะทุกคน ถ้าจะทำตามกฎหมายจริงๆก็คือจับเลยเนาะจับแล้วก็ยึดรถเลย ยึดรถเป็น อ่า ยึดรถเป็นของกลางเลยเนาะเอาเข้า เอาเข้ารถเข้าไปสถานีตำรวจเลยเนาะ ให้มันจบๆไปถ้าทำตามกฎหมาย แต่อันนี้ ไปเรียกเก็บเงินกับเขาเขาผิดก็จริงเนาะเขาผิดก็จริงบอต้นอยากให้ บอต้นอยากให้แบบว่า จับเลยเนาะจับทำตามกฎหมายแบบเข้มเข้มงวด ไม่ให้มี เคสต่อๆไปเนาะคือบ่าวต้นจะพูดแบบนี้ทุกคนคือรถที่สปป.ลาวนี่เยอะนะครับ รถไม่มีเอกสารนี่เยอะมาก รถที่ไม่ได้เสียภาษี รถที่ไม่มี ทะเบียนนี่เยอะมาก เนาะ ทำไมเขาขับได้เนาะ ทำไมเขาขับได้ ก็เพราะแบบนี้แหละครับทุกคน เพราะแบบนี้แหละครับ เราเสียเงินก็จบจบไป เพราะฉะนั้นแล้วรถรถเถื่อนหรือว่ารถไม่มีเอกสารในสปป.ลาวไม่ว่าจะรถ กระบะ รถมอเตอร์ไซค์เนาะเราจะเห็นคือ คนมาขโมย รถอยู่ฝั่งไทยเนี่ยส่งไปที่สปป.ลาว ไม่ว่าจะรถกระบะ หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์เนาะ พี่น้องไทยบางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าไปที่นู่นขับได้ไหม คือแบบนี้แหละครับทุกคน ถ้าใครเคยไปเที่ยวลาวเนี่ย พี่น้องอาจจะเห็นว่ารถมอเตอร์ไซค์ บางทีมีรถกระบะนี่ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน ถามว่าอยู่ประเทศไทยทำได้ไหมแบบนั้นมันทำไม่ได้ครับทุกคน ทำไม่ได้ครับ การกระทำแบบ รถไม่มีเอกสาร ไม่มีแผ่นป้ายทะเบียนไม่ได้เสียภาษีนี่ มันทำให้รัฐเสียหายมหาศาลนะครับ มันทำให้รัฐเก็บภาษีไม่ได้เนาะ แต่ว่ารถพวกนี้มาวิ่งในถนนของรัฐบาล แต่ว่ารัฐบาลเก็บภาษีเพื่อจะมาบำรุงซ่อมแซมถนนนี่มันไม่ได้ นี่แหละคือพวกขายชาติตัวจริงเนาะคือพวกขายชาติตัวจริง มันก็เป็นช่องโหว่ให้ตำรวจเนี่ย เรียกเก็บเงินกับรถเถื่อนพวกนี้ได้ ทำให้ตำรวจนี่คอร์รัปชันได้ ถ้าเอาจริงทำจริงเนาะ คืออยู่ในประเทศไทยเนี่ย รถต้องมีแผ่นป้ายทะเบียน รถต้องมี ใบเสียภาษีทุกๆปี ทำให้รัฐมีรายได้ ทำให้ตำรวจไม่มีทางหากิน คนที่ขับรถไม่มีเอกสารไม่มี ไม่มีเอกสารรถทำถูกไหม ไม่ถูกครับ ตำรวจที่ ไปเรียกเก็บเงินกับเขาทำถูกไหม มันไม่ถูกครับ ไม่ถูกทั้งสองฝ่าย ถ้าจะเอาจริงจังนะทุกคน ปราบปรามเลยเนาะ รถไม่มีแผ่นป้ายทะเบียนจับ รถไม่ได้เสียภาษีจับ จับนี่คือ จับแบบว่า ยึดไปเป็นของ รัฐบาลเลย เนาะ ไม่ใช่ว่าจับแล้วปล่อย เอาเงินกับเขา แบบนั้นมันไม่หมดไม่สิ้นครับทุกคน ทำให้รัฐเสียหาย ถ้าพูดแบบว่าการเมืองหน่อยก็คือคอร์รัปชันครับ คอร์รัปชันครับ บ่าวต้นเข้าใจนะว่าตำรวจเนี่ยเงินเดือนก็ไม่ถึงห้าล้านเนาะ เงินเดือนไม่ถึงห้าล้าน ถ้าไม่ทำแบบนั้นจะอยู่ได้ไหม คุณก็ต้องยอมรับว่าการที่เราจะทำอาชีพอะไรเนี่ย เราต้องมั่นใจแล้วว่าเราจะอยู่ได้ โดยที่ไม่โกงคนอื่น เนาะ โดยที่ไม่โกงคนอื่น เห็นแล้วก็หดหู่ใจทุกคนเนาะ เห็นแล้วหดหู่ใจ คือรถที่สปป.ลาวเนี่ย เวฟ ฮอนด้าเนี่ย เยอะมากทุกคน แต่ก่อนคืออ่าคนลาวจะชอบใช้ของจีนเนาะ เวฟจีน แต่ตอนนี้คือ ใช้ของไทยหมด แต่มีเอกสารนี่น้อยมาก เสียภาษีน้อยมาก นอกนั้นมีแต่รถเถื่อนเนาะ รถไม่มีเอกสาร รถไม่ได้เสียภาษี พี่น้องก็คงจะคงจะเห็นเนาะว่า รถ บางทีเขาขโมยข้ามแม่น้ำโขง บางทีมีรถกระบะ บางทีก็มีรถมอเตอร์ไซค์ เขาก็ชอบซื้อรถแบบนี้แหละทุกคน ชอบซื้อรถแบบนี้แหละ หนึ่งก็อาจจะเป็นราคารถที่สปป.ลาวแพงด้วยครับ รถปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย โตโยต้า รีโว่นี่ ไม่ต่ำกว่า เก้าแสน กว่านะทุกคน ถึงล้านนะครับ ถูกสุดๆก็คือ หกแสน รถมือสองนะ ปี สองพันสิบ แบบนี้ ไม่ต่ำกว่า ห้าแสน หกแสน ขึ้นไป สุดท้ายแล้วเรื่องราวนี้ไม่รู้มันจะจบยังไงเนาะมันก็จบก็ ออกมา โพสต์ รู้เท่าไม่ถึงการ คนที่ถ่ายคลิปนะคนที่ถ่ายคลิปผิดเสมอ อ่าคนที่ถ่ายคลิปผิดเสมอ เพราะว่าอะไรทุกคนเพราะว่า คนที่ถ่ายคลิป เขาจะไม่มีทนายเหมือนประเทศไทยมาช่วยเหลือเรื่องคดีเขา เพราะฉะนั้นเขาก็ออกมาโพสต์ว่ารู้เท่าไม่ถึงการ มันไม่มีสภาทนายความเหมือนประเทศไทย ประเทศไทยเนี่ยถ้าคุณโดนกระทำเนี่ย ทนายเยอะแยะ อาสาเข้ามาช่วยเหลือ นี่คือ การดี ที่เป็นคนไทย การดีที่ ประเทศไทยเขาทำ ถ้าคุณโดนกระทำไม่ว่าคุณจะร่ำรวยคุณเป็นใครเป็นอะไรก็แล้วแต่ทนายพร้อมช่วยเหลือเสมอ แต่ที่สปป.ลาว มันไม่มีหน่วยงานที่ตรวจสอบว่าตำรวจนี้เอาเงินจริงไหม เนาะ และเขาทำผิดอะไร บ่าวต้นเห็นคลิปคลิปหนึ่งเนาะคือ ตำรวจจราจร เรียกเก็บเงินจากฝรั่งนะ และโดนถ่ายคลิป โดนไล่ออกจากราชการ ประเทศไทย เขาเอาจริงเอาจังนะครับ เขาเอาจริงเอาจัง ผิดก็ว่าไปตามผิด ผิด เขาไม่ได้ทำให้ถูกผิดก็คือผิดถูกก็คือถูก ไม่ว่าคุณจะยศใหญ่มาจากไหนคุณจะเป็นตำรวจหรือคุณจะเป็นทหารถ้าคุณกระทำความผิด ประเทศไทย ให้ออกจากราชการแล้วก็ลงโทษทางวินัยทันที โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ติดตามตอนต่อไปว่ามันจะจบแบบไหน ตำรวจผิดหรือว่าประชาชนผิดบ่าวต้น ยืนยันว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือประชาชนผิด เนาะ ผิด สุดท้ายแล้วประชาชนจะผิด แต่ว่าคือตอนนี้บ่าวต้นมองว่า ยังผิดทั้งสองฝ่ายเนาะตำรวจก็ไม่ไม่ควรเก็บเงินกับเขาแล้วก็คนที่ขับขี่ก็ ทำให้รถถูกต้องตามกฎหมายโอเคครับผมสวัสดีครับ